ถ้าวันนี้มีคนมานินทาเราแล้วเรากำลังหงุดหงิดอารมณ์เสียเรากำลังจ่ายเวลาให้กับคนที่เขาไม่ควรจะได้ค่าจากเราไปนะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะวันนี้คนที่เขานินทาเราคนที่เขาว่าเราคนที่เขาไม่ค่อยจะโอเคกับเราแต่ทำไมเราถึงไปคิดซ้ำคิดวนกับเรื่องราวเหล่านี้มากเกินถึงครึ่งชีวิตเราอะบั่นทอนตัวเราไปเรื่อยๆพลังงานเราก็ถูกสูญเสียไปเรื่อยๆและทุกครั้งอะเรามักไปให้ความสำคัญกับคนที่เขาไม่ได้ให้ค่ากับเรา จริงไหมใครที่เขาพูดไม่ดีกับเราเรามักไปซ้ำกับพลังงานนั้นอะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะทำไมต้องคิดกับเราแบบนั้นน่ะเรากำลังจ่ายไปอีกแกจ่ายให้กับใครอะคนที่เขาไม่ได้เห็นค่ากับตัวเราอะเขาว่าเราซะอีกนะ <laughs> จริงไหมคะเขาว่าเราซะอีกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีสตินะคะเราต้องมีสติแล้วต้องแข็งแรงกับตัวเราให้ได้เราควรจะให้พลังงานกับใครคนที่เขารู้สึกดีกับเราไหมคนที่เขาดีกับเราไหมคนที่เขาเป็นแบบ เป็นพลังงานดีๆกับเราอะ แต่บางทีแล้วเราลืมทุกคนเอาจริงๆนะคนที่มีคุณค่ากับตัวเราเองมากที่สุดคือตัวเรานะคือตัวเราเองเลยนะแล้วก็คนในครอบครัวของเราจริงไหมจริงไหมคะคนตัวเราคนในครอบครัวของเราคนที่เขากำลังรู้สึกดีกับเราอะพ่อแม่ของเราแบบเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราแค่รู้ตัวและมีสติ และทีนี้เราจะรู้ตัวและมีสติยังไงอะ เราจะต้องนั่งสมาธิให้เข้าถึงญาณเลยปะเราจะต้องนั่งสมาธิให้แบบหุยให้แบบว่าโอ้โหเข้าถึงชั้นไหนชั้นไหนปะไม่จำเป็นเลยทุกคนแล้วนั่งได้หรือนั่งไม่ได้ก็ไม่มีผลเหมือนกันเอาจริงๆนะวันนี้ตั้งใจจะนั่งสมาธิแต่ก่อนนอนแล้วง่วงมากนั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่ง ถ้าเราพยายามจะทำแต่เราทำไม่ได้ เราก็ไม่ต้องทำค่ะเราแค่ปล่อยใจให้เป็นอิสระวันนี้นอนได้ก็แค่นอนแล้วรับรู้ลมหายใจจุดที่เราควรทำเราแค่อยู่กับปัจจุบันขณะนั่นคือสมาธิแล้วนะคะเราแค่รู้ตัวว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ถ้าวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่แล้วมีคนมาพูดถึงคนอื่นให้เราฟังเราก็แค่รู้ตัวและมีสติแล้วก็แค่ฟังแต่ไม่ได้รับมาคำว่าไม่ได้รับมาคือไม่รู้สึก ไม่รู้สึกนะทุกคนแต่ถ้าเรารู้สึกจริงหรอเป็นอย่างนั้นหรอเฮ้ยทำไมเขาพูดอย่างนั้นน่ะทำไมเขาว่าอย่างนั้นน่ะ เรากำลังเอาตัวเราไปร่วมรับพลังงานนี้ด้วยสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละเราจะรับมาด้วยทั้งๆที่เขาพูดถึงคนอื่นนึกออกไหมคะการจ่ายพลังงานในตัวเราสำคัญมากๆแต่แค่เราอยู่ในปัจจุบันขณะก็พอวันนี้ที่เราไม่มีความสุขที่เราเป็นทุกข์นะคะแสดงว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันขณะเราอยู่กับ อดีตหรือ อนาคตมากเกินไป พลังงานดีๆเราได้รับทุกวันทุกคนแต่เราโฟกัสพลังงานดีหรือไม่ดี เท่านั้นเอง จิตใจของเราอะค่ะเขาพร้อมรับสิ่งดี แต่มักเป็นเรื่องราวที่เราไปฝึกเขาเองอะเราชอบคิดลบไปแล้วเราไม่ดึงตัวเรากลับมา ธรรมชาติของเรา ธรรมชาติของตัวเรา ธรรมชาติของใจเรานะคะ พร้อมลงไหลสู่ที่ต่ำเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเองต้องเป็นคน ยกระดับตัวเราขึ้นมา คิดบวกไว้ก่อน คิดดีไว้ก่อนทำอะไรก็คิดดีไว้ก่อน ไม่รู้แหละเรื่องนี้มันดีหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราคิดเราเป็นคนดึงดูดมาทั้งนั้น เรื่องใดที่เราคิดเราจะได้รับสิ่งที่เราคิดเสมอ